อ่อนๆ นี่
บรรยากาศสวนยาง
ตัวนี้ก็ แม่นบ่ ตัวนี้ก็เยอะ
บ่มีใบละ อะไร
โอ้แรงระดับสามมันตัวนี้แม่นบ่
กดนะ
เออกดหัวเสียนี่มันบอก แรงหนึ่งแรงสองแรงสาม
พามาเบิ่งยาง
สามระดับ
อันนี้น้ำกรด ผสมฟอร์มิกสองสอง สองแก้ว สองแก้วอันนี้ ต่อน้ำยี่สิบลิตร
เดี๋ยวแต่ผู้มัก
ความเข้มข้นแล้วแต่ผู้ชอบ
มักคนตรงไหนก็ใช่คนนั้น แต่แต่อย่างที่เก่าล่ะ
บอกนะ อันนี้ยางสองมีแล้ว
สามระดับอัน ระดับสองอันนี้นะ
บรรยากาศ
ก็ระดับสามสูงสุดสุด
โอ้ย แม่ ยางบอจ้า ถอยแล้ว บ๊ายบาย